ไงครับเชฟ
มีเหลือ
เชฟ
ครับผม
ในเปล
ได้อะไรครับ
โอ๊ยเนี่ยเหมือนดอกไม้เลยอ่ะ
เนี่ยครับ
โอ้สวยเข้ากับหน้าเชฟดูหน้า
โอ้โห
ดอกไม้
เออ ผักมันมันสวยอ่ะ
ครับสดมากครับ
ตั้งใจทำอะไรเชฟ
เนาะ
อันนี้ครับ
ตั้งใจทำอะไร
เดี๋ยวเราจริงๆวันนี้ผมจะทำเครื่องจิ้มครับ
เครื่องจิ้ม
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเราลองดูอาจจะทำสลัดเพิ่มเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงครับ
อา
อืมอืม่
โอเคครับ
เชฟลองชิมยัง
อ๋อเป็นเป็น
ชิมแล้วครับ
เป็นไงฮะ
สลัดแบบนั่นนะแบบไทยๆอ่ะแบบสลัดไทยสลัดจีนอ่ะเขาจะผักกาดหอม
ใช่ครับเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวว่าจะเอา เครื่องจิ้มที่เราจะทำเดี๋ยวมาผสมในน้ำสลัดด้วย
อ๋อได้ครับ
ครับ
นึกถึงสมัยก่อนนะเด็กๆอะตอนยุคเราโตๆอะ
อืม
ต้องเป็นสเต็กเนื้อสันนะ
อ่า
สเต็กเนื้อสันนะย้อนกลับ
อ่า
ใช่ครับ
ไปสักสามสิบกว่าปีสี่สิบปี
ใช่แล้วก็เป็นสลัดแบบเนี้ย
แล้วก็จะมีผักกาดหอมเนี่ย
สลัดที่เป็นผักกาดหอม
ใช่ครับ
เออ
หอมใหญ่อะไร
<laughs> ใช่แล้วครับ
หอมใหญ่ใช่อ่าอย่างนั้นนะ
ต้องบอกว่า สำหรับ
ปัจจุบันบางร้านยังทำอยู่นะฮะ
ตัวผักสลัดอันนี้นะครับหรือผักกาดหอมอันนี้เราใช้ทำสลัดกันมานานมากเลยครับ
แต่ ยังมีอยู่แต่ที่แน่คือสลัดแขก
พอเห็น
จริงๆแถวนี้มีไหมครับที่แปลกแตกต่าง
เนี่ยสลัดแขกใช่ไหมมีไหมฮะ
ไม่มีแน่นอนครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ วันนี้เชฟอาร์ตน่าจะมีไอเดียทำผักให้เราได้กินครับ
ทำไมทุกคนเงียบ อะไรวะ
อะไรครับ
ครับวันนี้เมนูอะไรครับ
ครับผมวันนี้ครับเดี๋ยวเราทำสลัดครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เราได้ผักสลัดผักเอ่อผักกาดเขียว
อ่า
ครับผักกาดเขียวสดๆ
ผักกาดหอม
ผักกาดหอม
ใช่ผักกาดหอม
ครับ
สดๆเลยครับจากที่ แปลงที่เราไปแปลงที่เราไปไป
เป็นเป็นออร์แกนิกครับถูกต้อง
ไปดูมา ใช่ครับก็เลยเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นน้ำสลัดง่ายๆที่หาแบบ
ครับสรุปว่าเชฟอาร์ตก็ยังคงทำสลัดให้เราเหมือนเดิมนะครับ
เอ่อวัตถุดิบใกล้ๆที่เรามีอยู่ใกล้ๆ
อ่ะ
อือฮึ
ครับ
มาดูกันดีกว่า
แถวๆเนี้ย
ครับสลัดอะไรครับเชฟ
สลัดง่ายๆของเชฟอาร์ตคืออะไรครับ
เอ่อชื่อว่าสลัดน้ำผึ้งครับ
อ๋อน้ำผึ้ง
อืม
ถูกครับเพราะว่าน้ำผึ้งเราก็ได้จากที่นี่เหมือนกันครับ
เขาบอกว่าเป็นผึ้งเป็นผึ้งเลี้ยงนะฮะไม่ใช่ผึ้งไม่ได้เลี้ยง
อืม ผึ้งหลวง
ผึ้งหลวงครับจากในป่าเลยครับ
ผึ้งหลวงอ่า
ใช่ ครับผมก็เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีง่ายๆ
อ่า
ครับผมเริ่มจากเดี๋ยวเราทำเดี๋ยวผมทำน้ำสลัดละกันแล้วเดี๋ยวผมให้ผู้ช่วยผมทำผัก
ค่ะ ค่ะ ใช่น้องเป็นใครอ่ะ
อ่า บอสครับ
อ๋อโอเค
ผู้ช่วย
เฮ้ยเรากอดเขา
บอสเดี๋ยว
ทำไมโหดจังครับ
เรากอดเขาทำไม
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำไมโหดจังครับ
เดี๋ยวก่อน
เออ
ทำไมดุครับทำไมดุเดี๋ยวก่อนบอสบอสบอสแปลว่าอะไรครับบอส
ต้องการรับให้น้อง ครับ
บอสแปลว่าอะไรครับ
บอสไปว่า
บอสแปลว่าอะไร
หัวหน้าครับ
หัวหน้า
อ๋อหน้าแล้วเป็นผู้ช่วย
จะมาเป็นลูกน้อง
<laughs> เยี่ยม
ยังไงวะ
ชอบ
โอเคครับต่อครับ
ใส่ไปเลยนะครับน้ำน้ำมันนะครับ มะนาวครับ เดี๋ยวลองใส่ไปสองก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราลองชิมรสอีกทีหนึ่งนะครับ
อันนี้เชฟอาร์ตใช้มะนาวสดนะครับ
ใช่ครับ น้ำผึ้งที่ได้มาจากตรงนี้เลยครับ
อืมน้ำผึ้งแท้ดูยังไงครับ
พี่ปอกรู้ไหมครับ
น้ำผึ้งแท้ก็คือใส่ใส่ถ้วยนะคะ เอาน้ำผึ้งใส่ถ้วยแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็วนค่ะพอวนวนแล้วตรงก้นถ้วยอ่ะมันจะเป็นลายเหมือนตัวรังผึ้งเป็นหกเหลี่ยม
โอเคครับ
เกลือ
ต้องตามฮะ
เกลือป่นครับ
น่ากินไหมครับดู
เกลือนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ง่ายมากเลยนะครับ สามารถทำที่ไหนก็ได้
แล้วก็พริกไทยดำครับ
เขาว่าพริกไทยนี่หอมมากนะครับ
หอมมากครับ ใส่ลงไปเลยครับ
อนาคตจะเป็นพืชเศรษฐกิจหลักอีกตัวนึงนะครับที่กำลังจะสร้างนะครับที่นี่บอกไว้ก่อนเลยที่กาญจนบุรี
มานี้ครับ เดี๋ยวเราคนให้เนื้อเอ่อให้น้ำเขาผสมกันดีก่อนนะครับ
ครับ อันนี้คือจริงๆคือใช้ไม้ตีก็ได้ใช่ไหมครับเชฟ
ได้ครับใช้ไม้ตีใช้ช้อนอะไรใกล้มือใช้ได้หมดเลยครับ
อันนี้เป็นน้ำสลัดกินกับอะไรก็ได้
ถูกต้องครับง่ายๆหาได้ตามแบบทั่วไปอย่างนี้เลยครับ
ครับ
อืม
วัตถุดิบหาง่าย
ก็ถ้าใครชอบหวานนำหรือเปรี้ยวนำก็ตามสะดวก
ใช่ครับ เพิ่มรสได้ตามนั้นเลยครับ
นะคะ
ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมเพิ่ม
ครับ
ค่ะ
รสชาติความเผ็ดร้อนจากพริก ประมาณนี้ครับ ผมใส่ไปเลยนะครับ
โห
อันนี้ก็จะได้อารมณ์คล้ายๆน้ำยำครับ
เชฟเหนียมพริกมากเลยอะ
อ่า
หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวผักกันครับ
เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาผักที่เป็นผักใบอ่อนที่อยู่ด้านในนะครับเอามาจัดเรียง
ครับ
เพราะว่าใบพวกนี้จะเป็นใบที่กินง่ายแล้วก็อ่อนครับ
อยากให้มันกรอบนิดนึงก็เลยเลือกใช้ที่เป็นข้างในครับ
อ่าครับ
อ่าข้างนอกเราก็เอาไปทานกับผักน้ำเอ้ยไปทานน้ำพริกไปแบบแอมกับทุกอย่างได้หมดเลยครับ
อืม ได้ได้
อ่าแต่
แกล้มได้หมด
อ่า
สลัดนี้เราแนะนำเป็นใบเล็กนะครับ
ก็ทำไมไม่ทำน้ำพริกแล้วเชฟ
ใช่ครับอ่า ผมฉีกๆหน่อยแล้วกัน
ครับ
อ่า ให้มันแบบกินง่าย
อืม
ๆนะครับ จะฉีกหรือจะหั่นก็ได้ครับ แล้วแต่แต่ผมว่าฉีกนะครับ
อ่าผักผักสลัดเขาต้องฉีก
อืม ครับผม
ฉีกจะหั่นเลยก็ได้นะฮะ แต่ฉีกแล้วผักก็จะได้ texture อีกแบบนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ฟูฟ่องเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ได้ผักเต็มจานแล้วทำไงต่อครับ
อ่า เดี๋ยวเราเสิร์ฟพร้อมกับนี้นะครับมะเขือเทศแล้วก็
เยอะมาก
อ่าหอมหัวใหญ่ครับ
ครับ
อันนี้ดูเป็นแบบเหมือนผักสลัดไทยๆอ่ะ
ใช่ เป็นออกสลัดแบบ
แม่เสียดาย
สมัยก่อน
ไทยๆ
เราไม่มี
จริงอ่าสลัด
ใช่
สเต็กสักชิ้น
ไทยสลัดจีนเนี่ยเขาจะใช้ผักกาดหอมเป็น
ประมาณอย่างเงี้ย
แต่ถ้าสมัยใหม่เขาก็ใช้อ่าอ่าสลัดคอสผักกาดแก้วอะไรไปอ่า
ใช่ใส่คอสใส่เคลใช้อะไรไปครับแล้วแต่ใครจะหาอะไรได้เลยครับ
จริงๆถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นเก่าจริงๆต้องมีไข่ต้ม
ใช
ใช่ถู
อ่
่
กต้องครับ
า ไข่ต้มสไลด์นะ
มีไข่ต้ม ใช
ใช่ค่รับอ่ะอันนี้ก็
สลัดโบราณ
อันนี้เราตามวัตถุดิบที่เราหาได้ใกล้มือตรงนี้เลยครับอ่ะประมาณนี้ครับ
ครับผม ครับอ่าราดน้ำเลย
ช่วย
ไม่ไม่ไม่วนนี้สิตามเข็มนาฬิกา
เออถอยถูกแล้วเมื่อกี้บอกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
วนตามเข็มนาฬิกาเออ
อืม
โอเคครับ
ก็ดูน่ากินนะ
ชอบชุ่มๆก็ใส่ชุ่มๆได้เลยครับ
อ๋อชอบมากครับผมชอบน้ำสลัดชุ่มๆจริงๆแล้วต้องน้ำสลัดสำคัญนะครับถ้าไม่มีน้ำมันสลัดเรากินผักไปก็ซึมซับไม่ได้
มันดีตรงที่ว่าผักทุกชนิดที่ปลูกที่นี่เป็นออร์แกนิก ไม่มีสารพิษและที่แน่ๆคือเขากินกันเองได้
ครับ
เนาะ
ใช่
แล้วเขาก็มั่นใจที่เขาจะกินเองแล้วเขาจะนำไปขายด้วย
เนี่ยครับแค่นี้เลยครับ เสร็จแล้วครับ
ง่ายมาก
ความมั่นใจเช่นกัน
อันนี้คือกินง่ายๆครับสดชื่นยามเช้า
ใช่ครับ เบาๆ ยามเช้า
ครับ
กินกับไข่กินกับไก่ทอดอะไรของคุณ
เอาละครับ อาหารเช้ากินแก้มได้เลย
ใช่ กินกล้าม
ใช่ครับ
โอเคครับ
อ่า สลัดน้ำผึ้งครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับ
ไกลกว่านี้อีกมั้ยเออไกลขนาดไหน